ก่อนนี้นอนไม่ได้เลยมองเห็นดาวเห็นเดือนแล้วตอนกลางคืนนะ
มีชั้นล่างลงมาแล้วก็เป็นดินนะคะ แล้วก็มีโต๊ะขึ้นมาเฉยๆ ไม่ได้มีล้อมแบบนี้ เป็นโล่งไปเลยค่ะ
แบบมีที่อยู่ที่นอนกับมันมีกับมีประตูนี่กับมันมีกับก่อน มันมียางกับโล่งหมด
ไม่ปลอดภัย กลัวแบบคนเข้ามาอะไรข้างหลังบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
มันบ่มีประตูหน้าต่างเนี่ยครับเนาะเวลาลมอย่างมามันนี่
เนี่ยมัน มันบ่ได้เทอะ ถมกาดินเอาหินมาละ ล้อมไม่บ่ได้เนี่ยครับ
แต่ก่อนนี่หลังคานี่คือแล้วฝนลงมานี่อยู่บ่ได้นะครับ หัวนะครับเนาะ หัวเราฝานี่บ่มีหน้าต่างนะครับ ซึ่งก็อยู่ลำบากครับเนาะ
โอ้น้ำมันท่วมเหมาะครับ น้ำมันอย่านี่นะน้ำตกนี่นะมันอย่าท่วมขึ้นมาเลย
ของตำบลในเวียงของเรานี่นะคะในพื้นมันอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแพร่ ซึ่งประกอบไปด้วยชุมชนทั้งหมดเนี่ย แปดชุมชนนี้เรามารวมกันจัดตั้งเป็นสภาองค์กรชุมชนเทศบาลเมืองแพร่
อืมนึกไม่ถึงเลยว่า บ้านในเขตเมืองเนี่ยจะมีลักษณะของบ้านที่ ด้อยโอกาสไม่มีใครดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ของเขา ทั้งทางด้านสุขาภิบาล ทางด้านความเป็นอยู่ บางหลังนี่ถึงกับไม่มีห้องน้ำต้องมาอาศัยวัดต้องมาอีกประมาณเกือบสามร้อยเมตร มาเข้าห้องน้ำที่วัดมาอาบน้ำที่วัด เราเห็นแล้วเราเราเรามีความรู้สึกว่า มันต้องเข้าไปช่วยเหลือเขา
บ้านผุพังแล้วตัวเองยากจนไม่มีแรงแล้วก็ไม่มี ทุนทรัพย์ในการที่จะซ่อมแซมบ้านนะคะทางสภาองค์กรก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพอช ซึ่งได้ตัดงบประมาณมาให้ ซึ่งจังหวัดแพร่ของเรานี่ได้ ได้ที่จริงแล้วได้ทั้งตามงบหลังละไม่เกิน สองหมื่น บาทเราจะได้รับแค่เพียง วัสดุก่อสร้างแค่นั้นส่วนแรงงานนั้นเราขอจาก วิทยาลัยเทคนิคบ้างทาง กองพันทหารม้ามพันสิบสองบ้างนะคะทาง เทศบาลเมืองแพร่บ้างนะคะและก็ทางเจ้าของบ้านต้องเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องอาหารการกินและเรื่องค่าแรง
ก็สบายใจอยู่หน่อยครับ เพราะว่าเวลาฝนตกมามันก็ไม่รั่วอะไรอย่างเงี้ย นอนหลับได้อยู่อะ
ก็ดีเก่าครับฝนตกบ่หัวใส่หัวอย่างนี้นี่มันก็สบายไปหมอดหรือมันกินมันยังก็บ่มีเลยนี่
ค่ะ ต่อไปนี้ชีวิตของหนูก็นอนด้วยความไม่หวาดระแวงต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าหนูมีห้องครัวที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ก็ขอขอบคุณนะครับสุขกันนั้นแล้วก็บอกทุกคนนะครับ
สบายใจที่ได้มันไหมครับ รับดีถอนดีครับ นี่
สบายใจ ขอขอบคุณหลายๆเจ้อทุก
ก็มีความสุขครับ
นั่งสบายถ่ายสะดวก
ค่ะ ขอบคุณนะคะ